คุณผู้ชมถ้าพูดถึงเพลงอารมณ์เสียนึกถึงพี่ฮายอาภาพรแต่ตอนนี้เหมือนพี่ฮายจะอารมณ์เสียจริงๆนะพี่นะ
ไม่ใช่แค่เป็นเพลงค่ะ อารมณ์เสียแบบไม่มีเมโลดี้ด้วย อารมณ์เสียแบบตะโกนอารมณ์เสียเลย งานนี้ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแหวดนะคะคุณแหวดกับเพื่อนสนิทอย่างคุณจอยบียอนเนี่ยไปแจ้งความในเรื่องราวการแจ้งความมันมีคำว่าตลกดังไล่ลงจากเวที
อุ้ย นะฮะถึงขั้นว่าไปแจ้งความหมิ่นประมาทพี่ตลกดังที่ว่าเนี่ยนะฮะก็คือเกิดจากเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นนะมีการด่าทอไล่ไม่ให้ขึ้นคอนเสิร์ตคือเจ้าของตลกดังที่ว่าเนี่ยไล่คุณจอยบิยอนก่อนไม่ให้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตทีนี้คุณแหวดศรีก็เลยเข้ามาช่วยแบบเหมือนพยายามจะเคลียร์จะคุยปรากฏโดนถูกต่อว่าไปด้วยอีกคน
อ้าวแล้ว
นะฮะงานนี้พี่สาวอย่างพี่ฮายอาภาพรพี่สาวของพี่แหวดศรีนครสวรรค์ใช่ไหมรู้เรื่องก็ไม่ยอมพี่
ไม่ยอมค่ะเราติดต่อไปที่พี่ฮายให้พี่ฮายเล่าเรื่องนี้เพราะพี่ฮายจะบอกว่าคำพูดที่ว่าตลกดังน่ะมันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นแบบนั้นถามพี่ฮายเชิญค่ะ
ถามครับ
นี่ยังไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมายเลยแต่เราก็รู้ว่าแหวดก็ไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวไม่ได้เจอน้องมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยแต่เราค่อนข้างจะรู้นิสัยของคนที่มีปัญหาตลกคนนั้นก็เขาก็ไม่ได้มีมิตรเลยนะศัตรูทั่วประเทศด้วยความเมาเนาะน้ำเปลี่ยนนิสัยเห็นโทรมาขอโทษขอโพยแล้วแต่ขอโทษเดี๋ยวก็เป็นอีกไม่ใช่พฤติกรรมสันดานมากกว่าเปลี่ยน
พี่ไฮก็ได้ยินกิตติศัพท์มาบ้างพอสมควร
ได้ยินเพราะว่าไม่ได้ยินเฉพาะแหวดนะได้ยินทุกคนเลยก็ฝากตรงนี้เลยนะคือแหวดมันก็คือน้องเราเพราะฉะนั้นทำอะไรก็เห็นแก่หน้าเราด้วยเห็นว่าก้าวร้าวกับทุกคนจนแบบว่าคนในงานได้ข่าวว่านะเล่าให้ฟังว่าโอ้โหกลางมากจนตลกผู้ใหญ่หลายๆคนโทรมาถามเฮ้ยใครว่าตลกคนนั้นมันเป็นใครทุกคนก็บอกแหมอย่างนี้เดี๋ยวต้องคุยซะหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเรียกมาคุยอยากเตือนต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอต้องคุยกันหน่อยถ้าอย่างนี้
มันมีบางช่วงบางประโยคนะที่บอกว่าในเรื่องราวของพี่แหวดเนี่ยคือพี่แหวดเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะแล้วสำคัญกว่านั้นคือพี่ฮายบอกว่ามันมีเรื่องราวของน้ำเมา
อ๋อ
มีน้ำเมาเกิดขึ้นพอเข้าปากปุ๊บนิสัยเปลี่ยนตามน้ำเมานี่แหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พี่ฮายบอกว่าต้องเตือนกันบางเรื่องบางราวต้องสะกิดบางเรื่องบางราวต้องเตือนด้วยวิธีการปากต่อปากหรือเตือนด้วยวิธีการให้คุณตำรวจว่าด้วยเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
นะฮะแต่ไปแจ้งความแล้วน่าจะเป็นถึงคุณตำรวจแล้วล่ะ
ใช่แล้วครับ ครับผม
เนาะ